เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าม่านบังแดด Groovy เนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างจากม่านบังแดดทั่วไปยังไง เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูการใช้งานจริงกันค่ะ จากสถานการณ์จริง เวลาขับขี่บนท้องถนน หากมองผ่านม่านจะสังเกตได้ว่าม่านบังแดด Groovy สามารถมองเห็นได้ดีกว่า เนื่องจากมีโครงสร้างเป็นตะข่ายทรงกลม ต่างจากม่านบังแดดทั่วไปที่ไม่มีช่องสำหรับการมองเห็นทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดลงนอกจากนี้ด้วยขนาดม่านคู่หน้าของม่านบังแดดทั่วไป ที่ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่มากจนเกินไป ซึ่งอาจใช้หวังผลในการบังแดดได้มากขึ้น แต่ลืมคิดไปว่าด้วยขนาดม่านคู่หน้าที่ใหญ่ เวลามองกระจกมองข้างระหว่างเปลี่ยนเลน สามารถทำให้เกิดอันตรายต่อการขับขี่ได้ รวมถึงเรื่องของการรับบัตรตามที่จอดรถ การชำระค่าผ่านทาง หรือค่าบริการตามจุดต่างๆ เห็นได้ชัดว่าม่านบังแดดทั่วไปมีขนาดใหญ่เกินไป ซึ่ง สาม เรื่องนี้เป็นจุดพิจารณาที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่ใครหลายคนมองข้ามเรื่องสำคัญเหล่านี้ไป และสุดท้ายเปลี่ยนมาใช้ม่าน Groovy กันเถอะค่ะ ม่านบังแดด Groovy ใช้แล้ว happy แน่นอน